สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ เหล่งจะพามาชมที่สวยกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ขนาด สิบเอ็ด ไร่พอดีเลย ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับอบต.บ้านพร้าวเนาะ เดินทางสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับที่ดินของรีสอร์ทชื่อดังด้วยนะคะ ตรงนี้เจ้าของเขาเปิดราคาขายไม่แพงเลยนะคะ ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดของที่ดินคือ สิบเอ็ด ไร่พอดีเลยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ อันนี้นะคะ เหล่งอยู่ที่หน้าแปลงของเรานะคะ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ ตัวการเดินทางนะคะ ลูกค้าเห็นตัวถนนด้านหน้าไหม ถนนตรงนี้ค่ะ มาจากถนนสุวรรณสอนมาประมาณ สอง กิโลนะคะ แล้วก็จะผ่านอบต.บ้านพร้าวนะคะ อบต.บ้านพร้าวจะอยู่ด้านขวามือเนาะ ตรงนี้ห่างจากอบต.บ้านบ้านพร้าวประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็เข้ามายังที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุมชนเลย มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เพื่อนบ้าน แล้วก็มีนี่ประปาอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟฟ้านะคะ อันนี้เขามายังแปลงที่ดินของเรา ส่วนด้านในนะคะ เลยที่ดินของเราไปด้านในเนี่ย นู่นน่ะมีที่ดินแบ่งแปลงขายด้วยนะคะ เขาแบ่งเป็นล็อกสมัยก่อนเนาะ ก็ มีหลายแปลงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ลึก ไปกว่าเราอีก อันเนี้ยถ้าลูกค้าสนใจจะเอามาทำที่ดินแบ่งแปลงขาย หรือจะมาทำสวนนะคะ มาพัฒนาที่ดินตรงนี้ก็เหมาะเนาะ ที่ดินของเรานะคะ สิบเอ็ด ไร่ มีถมแล้ว หนึ่ง ไร่นะคะ ที่เป็นสวนกล้วยเนี่ย อันเนี้ยเดิมเลยเจ้าของเขาจะเอาไว้ปลูกบ้านนะคะ เขาก็เลยถมไว้นะคะ จุดเริ่มต้นที่ดินของเราจะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ ตรงเนี้ยสามร้อยสิบ เมตร แนวยาวนะคะ ด้านเนี้ยประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ ขนาดเนื้อที่คือ สิบเอ็ด ไร่ และในตัวที่ดินของเราก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งลูกเนาะ แล้วก็ท้ายที่ดินของเราเนี่ยค่ะ จะติดกับตัวที่รีสอร์ทชื่อดังเขามาซื้อที่ดินเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะพัฒนาที่ดินเนาะ ถ้าลูกค้ามีเงินเย็นนะคะ ถือเก็บไว้เนาะ ฝากแบงก์ดอกเบี้ยไม่ดีเนาะ ถือที่ดินเก็บไว้นะคะ อนาคตอีก สอง ปี สาม ปีที่ดินแปลงนี้ก็จะเจริญมากๆเลย ราคาหลักแสนเนี่ยลูกค้าจะไม่เห็นละ นะคะ ก็จะเป็นราคาหลักล้านเลยเนาะ ตรงนี้บรรยากาศดีวิวทุ่งนานะคะ เห็นไหมคะ เขากำลังทำนา แล้วก็เข้ามาเมื่อกี้จากถนนเข้ามาเนี่ย ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรก็ถึงที่ดินของเรานะคะ เข้ามาเนี่ยมีรถวิ่งเข้ามา ไม่เปี่ยวนะคะ ตรงนี้ ถนนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้าได้สองทาง หรือจะเข้ามาจาก สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ ตรงที่มาจากตัวสี่แยกบางอ้อ เข้ามาก็ประมาณ สี่ กิโลนะคะ ถนนตรงนู้นก็เข้ามาก็จะค่อนข้างกว้างนะคะ ถนนตรงนี้เขาพัฒนาดีอบต.บ้านพร้าวพัฒนาที่ดินพัฒนาสาธารณูปโภคค่อนข้างดีเลยนะคะ อันนี้ก็ถมแล้วเนาะ โซนตรงนี้จะเป็นถมแล้วถมสูงด้วย สูงกว่าถนนนะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านสวนมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เขาทำไว้ พาดู ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ ก็มีกล้วยนะคะ ที่เขาปลูกไว้ก็มีกล้วยมีมะม่วงนะคะ ที่เขาปลูกแผนไว้หนึ่งในหนึ่งไร่เนี่ยเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นนาข้าวแล้วก็บ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำก็มีประมาณสักสองงานกว่าๆนะคะ อืม นี่ก็ทำนา ค่ะดูนะคะ มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็ทำสวนผลไม้เนาะ สวนเขาก็ทำเป็นกระท้อนนะคะ แก้วมังกรเนาะ ทำบ้านสวนนะ ที่ดินแปลงนี้หน้ามันกว้างนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนมีลูกเยอะนะคะ เอามาแบ่งให้ลูกก็ได้นะคะ คนละสามไร่กว่าๆเนาะ ลูกสามคนนะคะ หรือมีเพื่อนอะมาหุ้นกันซื้อก็ได้เนาะ เพราะว่าราคาหลักแสนเนี่ยหาค่อนข้างยากละมีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวพาลงไปดู ตรงนี้นะคะที่เป็นบริเวณบ่อน้ำเนาะ อันนี้ลูกค้าเผื่อทำสวนเนาะ ก็เอาน้ำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ นี่ที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณแนว อ่า ต้นต้นไม้สูงๆเนี่ยนะคะ จำชื่อไม่ได้ ต้นไม้สูงๆเนี่ยค่ะ เป็นแนวไปเลยเนาะ ขนานกันไปนะคะ วิ่งยาวไปจนถึงนั่นแหละค่ะ ต้นไม้สูงน่ะ อันนี้เขาปล่อยให้เช่าทำนานะคะ เนี่ยดูจากง่ายๆ เดี๋ยวเล็งแผนให้ดู สุดต้นไม้สูงนะคะ นี่หน้ากว้าง สามร้อยเมตรนะคะ จะเลยสวนกล้วยไปนะคะ อันเนี้ย สามร้อยเมตร สามร้อยสิบเมตรเนาะ แนวยาวก็จากตัวถนนที่เราเดินมาค่ะ จนถึงบริเวณตรงนี้ประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ ที่ดินของเราติดถนนสาธารณะที่วิ่งเข้ามาเนี่ย ห้าสิบ เมตรนะคะ ของเราก็ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ ตรงนี้เหมาะแก่การเอามาพัฒนาต่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทำนาไว้เนาะ ที่มรดกนะคะ ของพ่อแม่นะคะ เจ้าของไม่มีเวลาดูแลเลย ปล่อยให้เช่าก็เลย ขอขายดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ ห้า เมตรนะ แล้วก็พิกัดใกล้ๆก็จะเป็นอบต.บ้านพร้าวนะคะ ห่างจากอบต.บ้านพร้าวประมาณ หนึ่ง กิโล ถนนสุวรรณสอนนะคะ เส้น สามสิบสาม นะคะ ประมาณ สอง กิโลเนาะ แล้วก็ถนนเส้น สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ เส้นที่ไปบางอ้อนะคะ ห่างจากที่ดินของเราก็ประมาณ สี่ กิโลนะคะ หรือวัดระยะจากโลตัสบ้านนานะคะ ห่างจากโลตัสบ้านมาบ้านนาประมาณ ห้า กิโล โรงพยาบาลนครนายก ตัวเมืองนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ สิบหก กิโล แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา หกสิบเจ็ด กิโลนะคะ เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ โฉนดเนี่ยพร้อมโอนเลย ราคาไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าลูกค้าชอบก็มาคุยราคากับเจ้าของได้เลยนะคะ ก็จะต่อรองจะอะไรก็มาคุยได้หรือพาไปคุยกับเจ้าของให้นะคะ เนี่ยกลิ่นไอความเจริญมานะคะ ดูไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย ในตรงเนี้ยจะเป็นที่ดินแบ่งขายเนาะ ก็เป็นอีกอาณาจักรอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ เข้าไปข้างในเนาะ หากลูกค้าชอบนะคะ ที่ดินแบบนี้นะคะ เหล่งขอให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะ เผื่อจะได้หาที่ดินแปลงใหม่ๆมาให้ลูกค้าเนาะ หรือลูกค้าจะนัดชมพื้นที่นะคะ ก็สามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ